และตอนนี้นะคะแขกรับเชิญสุดน่ารักของเราเนี่ยก็อยู่ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวให้พี่ๆนะคะ แนะนำตัวกับแฟนๆของเราอย่างเป็นทางการสักนิดนึงดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรานิโกนิโกะค่ะ สวัสดีค่ะ ไอนิโกนิโกะค่ะ
สวัสดีค่ะ มิวยูนิโกนิโกะค่ะ
สวัสดีค่ะอายานิโกนิโกะค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟ้านิโกนิโกะค่ะ
สวัสดีค่ะใบเตยนิโกนิโกะค่ะ
สวัสดีค่ะ มิงโกะนิโกนิโกะค่ะ
คือน่ารักมากๆ
ใช่ ต้องขอยินดีพี่ๆนะคะ สู่รายการ FANZONE ของเรา แล้วก็ยินดีด้วยกับเพลงใหม่นะคะ ตื่นเต้นกันไหมคะมาวันนี้
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้น
รายการสดเลย
อันนี้เกรงกันไหมคะ เกรงไหมคะ
ไม่เกรง
ไม่เกรงอ่าถ้าอย่างนั้นคุยแบบตามสบายได้
ได้เลย
เพราะเราเตรียมคำถามมาเยอะมากใช่ไหมสตาร์
ใช่
อืม
อ่ะไม่รอช้าดีกว่า เข้าที่คำถามแรกนะคะเพลง
อืม
Rising High เนี่ย คอนเซปต์แล้วก็ความหมายเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับคอนเซปต์ของเพลง Rising High นะคะ ก็จะเป็นเพลงตามความฝันนะคะ ปกตินิโกนิโกเนี่ยก็จะมีเพลงแนวตามความฝันอยู่แล้ว แต่รอบนี้คือเป็นเพลงปิดอัลบั้มค่ะ เป็นซิงเกิลที่ ห้า เป็นซิงเกิลสุดท้ายของอัลบั้มนี้เนาะแล้วก็มีความดุเดือดมากขึ้นนะคะ มีความเป็น J-Rock แล้วก็เหมือนเราเจออุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็อยากจะแบบถ่ายทอดว่าเราสามารถผ่านไปได้ เพราะว่าเรามีทุกคนอยู่ข้างๆ
อ่าคือเพลงนี้แบบว่า performance อะคือที่สุดมากเห็นเต้นกันแบบ ตอนแรกนึกว่าจะแบบว่าเป็นวงญี่ปุ่น
น่ารัก
แต่น่ารักน่ารักแต่คือเต้นแบบโอ้โห
เออ สุดมาก
ใช่เต้นเอาตายเลยนะคะ อยากรู้นะคะอุ๊ยเต็มที่กันเลยใช่ไหมคะโอ้โหคืออันเนี้ยคือเป็นฟอร์มวงที่แบบปีหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ อยากรู้ค่ะว่าตอนนี้เนี่ยกับตอนนู้นเนี่ยมีอะไรที่แบบแตกต่างจากเดิมไหมคะ
โหจาก performance เลยก็คือดุเดือดขึ้นค่ะเพราะว่าช่วงแรกๆเราก็จะเหมือนค่อยๆ
เมื่อปีที่แล้ว ใช่ ดุเดือดขึ้น
น่ารัก แล้วก็แบบเข้มขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราก็คือมาแบบเท่ที่สุดใช่เข้มละ
อันนี้เข้มที่สุดเลย
เข้มที่สุดเลย
ตอนแรกมีความเป็นนม ตอนนี้มีความเป็นกาแฟ
เลิศนะ
เข้มข้นไงเข้มข้น
ใช่
แล้วมีใครที่รู้สึกว่ามีเพื่อนคนไหนแตกต่างจากตอนแรกที่เจอบ้างไหม
ใช่ นิสัยก็ได้นะ หรือหน้าตา
เรารู้จักกันมากขึ้นแล้วไง
คอมเมนต์ได้ไหม
แต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองหน้าเปลี่ยน
อ่า
ใช่
โตขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้น
มีความซึมซับความญี่ปุ่นเข้าไปอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้ในนี้มีใครเป็นคนญี่ปุ่นไหมคะ ไม่มีเลย
ไม่มีคนไหนเป็นคนไทยค่ะ
ทุกคนเอ้ยคนไทยค่ะ
แล้วเราล่ะเป็นคน
ใช่ค่ะดูจากชุดแล้วนะคะวันนี้นะคะ
เออ
เป็นคน
จีนเลยค่ะ
อ้าว
จีนเลย
ญี่ปุ่นค่ะ
โอเค
อันนี้คือพอเราแต่งตัวแบบพอจะเข้าได้อยู่ไหมคะ
ได้เลย
ได้เลยคือมันเป็นอะไรคะ
Member
Member โอเค
แต่ member คนนั้นเต้นไม่ค่อยได้นะคะเดินแบบว่าไม่ได้เลย
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพากันเต้นเลยเดี๋ยวพาเต้นเดี๋ยวพาเต้น
เฮ้ยรอเลยนะคะ
ชุดชุดได้ไหมคะ ชุดพร้อมไหมคะ
พร้อมพร้อมไปโบกรถข้างหน้านี่แหละค่ะ
กลับบ้านนี่ให้พี่ๆเขาเต้นดีกว่าเนาะเอออ่ะแล้วก็เพลงนี้มีท่าเต้นไหนพิเศษพิเศษสำหรับพี่ๆไหม
ใช่
เราก็จะแบบมีพัดเนาะเพลงนี้จะมีพัดใช่
ใช่
อ๋อมีพัดแล้วมีมีเคยแบบพัดตกไหมคะแสดงพัด
มี
มีแน่นอน
ล่าสุดเลย
ล่าสุดเลยเมื่อกี้เหรอคะ
ไม่ใช่
พัดไม่ออก
อ๋อพัดไม่ออก
พัดไม่ออก
แล้วเราทำยังไงคะพัดจนกว่าจะออกอย่างนี้เหรอคะ
ก็คือก็เต้นแบบพัดไม่ออกไป
เต้นพัดโอ้โห
เราซ้อมกับพัดยากไหมคะเพราะว่ามี
อืม
prop อะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ
ใช่
ยากมาก
ยากมากเพราะว่าเราไม่เคยรำพัดมาก่อนนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่มาก ปกติเราจะเต้นอย่างเดียวไม่ไม่มี prop อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เพลงนี้ก็มีความพิเศษมากขึ้นมีพัดเข้ามาด้วย
อืม
ใช่
ครั้งหน้าพร้อมจะเป็นอะไรเดี๋ยวรอลุ้นเลยทีเดียว
รอดูเลย
กรองเลย
อาจจะเป็น
กลอง
โอ้โห
คือเล่นใหญ่
อะไรใหม่ๆ
ใช่
อ่าแล้วก็ feedback จากแฟนๆคลับเป็นยังไงบ้างคะ ที่ไปโชว์ที่อีเวนต์ Last the Sky Light the Star
บอกเลยว่างานนั้นเป็นงานเปิดตัวซิงเกิลที่ ห้า Rising High ของพวกเรานิโกนิโกะนะคะแบบคนมาเยอะมากแบบว่าดีใจมากๆเลยแบบมีคนมาหาพวกเราเยอะมากค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ากระแสตอบรับแบบดีเกินคาดมากๆค่ะแบบพี่ๆแฟนคลับแบบชมชุดชมเพลง ชมท่าเต้นแบบชมไปหมดเลยแบบภูมิใจเลยภูมิใจมากๆขอบคุณนะคะ
เพราะเราเตรียมกันมาเต็มที่เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ซ้อมกันหนักไหมคะเต้นได้ขนาดนี้
โอ้ยซ้อมหนักอยู่นะคะ
หนึ่งปี
ประมาณสอง
สองเดือน
สองเดือน
ใช่
คือซ้อมไม่สองเดือนเลย
ไม่หยุดเลยไม่ได้นอน
หยุด ยี่สิบสี่ชั่วโมงครบสอง
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
แต่คิดว่าต้องใช้ความแบบสนิทกันไงหนึ่งปี มันก็ต้องแบบแบบว่าเข้ากันมากขึ้น
ใช่ใช่
เฮ้ยวงนี้ก็เป็นวงตลกอีกวงหนึ่งเลยนะเนี่ย
มุกเยอะมาก
ใช่ มาถึง เอ็ม วี กันบ้าง อยากรู้ค่ะว่าบรรยากาศการถ่าย เอ็ม วี เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สนุกค่ะแบบว่าเราตื่นเช้ากันเลยเนาะแบบว่าแต่ว่ารู้สึกว่าแบบเขาจำกัดเวลาได้แบบดีมากเลย แล้วก็บรรยากาศก็แบบว่าก็จะมีช่วงที่แบบว่าถ่ายรวมกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
แบบว่ามันจะมีท่อนที่แบบว่าอ่าหันหน้าเข้ากันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันก็จะแบบเรียกว่าอะไร
เขินเขิน
หลุดที่จะควบคุมอารมณ์ยากเพราะว่ามองมองหน้ากันแล้วขำใช่ก็เลยเป็นซีนที่ทุกคนคิดว่ามันยาก
อ่าไม่แต่แพทเห็นตอนนึงที่แบบมีมือ
ใช่
มือใครคะ
มือ
ทุกคน
มือทุกคนคือมือจริง ๆ ไม่ใช่มือแสดง
ใช่
อ่าเป็นเหมือนแบบว่า
ตัวละคร
อุปสรรคอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบว่าเป็นเหมือนอุปสรรคที่จะเข้ามา
ใช่
แต่พวกเราก็คือยังก้าวต่อไปได้ถูก
ปะ
ถูกปะ
เหมือนอยู่ในแบบเบื้องหลังการถ่าย เอ็ม วี เลย
อ่าเป็นการตีความ
ใช่ อันนี้คือก็คุยกันแบบพอพอคุยละ แต่ว่าเบรกหน้าเราจะมีเล่นเกม
อุ๊ย
เฮ้ย อยากเล่นปะ
อยาก
ต้องอยากแล้วปะ
อยากแล้ว ไม่มีคำถามอื่นนะคะ เพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ เพราะเบรกหน้าเนี่ยเราจะเล่นเกมกันละ
ได้
อ่าแล้วเจอกันเบรกหน้านะคะ
และกลับมาในเบรกสุดท้ายแบบนี้นะคะ บอกเลยว่ามารายการของเราทั้งที่เนี่ยต้องมีเกมให้เล่นค่ะ
ใช่
challenge มีชื่อว่าอะไรคะพี่แพตตี้
นิโกะนิโกะเลือกอะไร challenge
เย้
กติกาเป็นไงคะสตาร์
กติกานะคะก็คือมีฝั่งทีม A แล้วก็ทีม B ค่ะ ซึ่งเราก็แบ่งทีมเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่
แล้วก็จะเป็นคำถามที่ให้เลือกทีม A แล้วก็ทีม B ซึ่งถ้าใครตอบผิดนะคะ จะเป็นคำถามที่เป็นเปอร์เซ็นต์วัดจากทั่วโลก
ใช่ทั่วโลกเลยคือเราแบบมี
ใช่
research ไม่ใช่โมเมขึ้นมา
อ่าซึ่งถ้าใครตอบผิดก็จะโดนลงโทษไปนั่นเอง
ใช่
ไม่รอช้าเราอยากเล่นหลายข้อต้องเริ่มเลย
ไม่รอช้าไม่รอช้าก็คือถ้าสมมติเลือกข้อแรกนะคะที่แพทพูดก็คือไม่ต้องยกมือ
มา ใช่
แต่ถ้าเลือกข้อ สอง ให้ยกมือ
แต่เราเลือกข้อเดียวกันได้นะคะ ถ้ามันถูก
แต่คือแต่ละทีมเนี่ยก็คือให้เราปรึกษาแค่ ห้า วิเท่านั้น ให้ตัวแทนนะคะ ยกมือขึ้นมานะคะ หรือไม่ยกก็คือไม่ยกเนาะ
โอเคมาพร้อม
โอเค ไม่รอช้าค่ะ มาข้อแรกกันเลยดีกว่า ข้อแรกนะคะ
ค่ะ
เลือกแมวไม่ยก เลือกหมายกค่ะ
คนจะชอบอะไรเยอะที่สุดคะ
คนทั่วโลก คนทั่วโลกคิดว่าชอบอะไรมากกว่ากัน
สามสองหนึ่ง
อ่ะ
ยกคือเลือก
อันนี้ ยกนะคะ ยกก็คือเลือกสุนัขนะคะ
อ่ะ
คนไม่ยกก็คือเลือกแม
แมว ซึ่ง
อ่าแล้วผลออกมานะคะว่าคนที่ชนะก็คือสุนัขค่ะ
เย้หนึ่งข้อไปแล้วนะคะ
เพราะว่าชนะนะคะไปที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้อ้างอิงจาก American Pet Products Association
นี่หกสิบหกเปอร์เซ็นต์
อันนี้มีความแบบว่าแมวนี่ความ
อ่าต่อไป
ต่อไป เอายากๆหรือเอาง่ายๆ
ขอยาก
ยากยาก
มาเลยเถอะ มาเถอะ
เอาอ่ะอันนี้เป็นแบบว่าธรรมชาติกันบ้าง
มา
ถ้าคิดว่าคนนะคะชอบทะเลมากกว่า ไม่ต้องยก ถ้าคิดว่าชอบภูเขามากกว่า ยกมือค่ะ
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
เอ๊ะ
ฮะ
ไม่มีใครยกเลยนะคะแปลว่าทุกคนเลือกภูเขานะคะ
แอาจจะผิดหมด
อ๋อ
อ๋อทะเล
อันนี้เป็นการเป็นการ test ว่าเข้าใจหรือเปล่า
ใช่
และถูกต้องค่ะ
เย้
ได้คะแนนทั้งคู่เลยนะคะ แถมมีไหวพริบด้วย
มาต่อค่ะต่อค่ะ
ข้อต่อไปนะคะ ระหว่างฟังเพลงกับดูหนัง
สองสี่
สามสองหนึ่ง เฮ้ย ไม่มีใครยกเลย แปลว่าทุกคนเลือกฟังเพลง ถูกค่ะ
เย้
ฟังเพลงนะคะ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ดูหนัง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอ้โหก็ไม่ได้ต่างกันเยอะมากมีอันไหนที่แบบสูสีไหม
เฮ้ย สูสีเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห ได้เลย
มา
ระหว่างเล่นเกมกับอ่านการ์ตูนคิดว่าคนชอบอันไหนมากกว่ากันคะ
ห้า
สี่
สามสองหนึ่ง
เฮ้ย ไม่มีใครยก
เฮ้ย เล่นเกมเหรอ
ถูกค่ะ
เย้
เออ
อุ้ยแต่เขาเหมือนกันเกิน เรามีอะไรข้อไหนที่มันจะแบบนี้แหละ
อุ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
อย่างนี้แหละ
หูเรากลัวแบบว่าเราจะชนะดิกลัวพิธีกรชนะอะไรอย่างเงี้ยเราอยากให้คะแนน
มา
อ่ะอันนี้ละกัน
ชนะอยู่แล้วดิมีเฉลย
เราว่าเอ้ยอันนี้ยากอันนี้ยากคิดว่าเดาไม่ได้ คิดว่าคนนะคะชอบของอาหารหวาน หรือว่าอาหารคาวมากกว่ากันคะ
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
เฮ้ยยกมือ
อ้า
ยกมือแปลว่าชอบอาหารคาว คิดว่าคนชอบอาหารคาว
ตัวแทนไม่ใช่คนกลางเหรอคะ
แป๊บนึงนึงอันนี้อาหารหวานไม่ยกมือ
อาหารหวาน
ไม่เป็นไร ให้เลือกอีกที ไม่ยก อ่ะ ก็คือเดาไปเลยมาต่อ
อ่ะ และผู้ชนะนะคะก็คือ อาหารคาวค่ะ อาหารคาวนะคะ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์อาหารหวาน สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
นำแล้ว
เฉียดฉิวยัง
ความรู้รอบตัว
เออ
เราเป็นผู้คนส่วนมาก นี่
ข้อสุดท้ายนะคะ โอ้โห เอายากๆเลยแล้วกันเนาะ
ค่ะพี่แพท
คิดว่าคนนะคะ ชอบทำอาหาร หรือว่าชอบสั่งอาหารมากกว่ากันคะอันนี้ยาก
สามสองหนึ่งเฮ้ย
ยกกันหมดเลยนะคะ แปลว่าทุกคนเลือกที่จะทำอาหารถูกไหมคะ
สั่งอาหาร
ไม่อันอันแรกคือทำอาหาร อันแรกคือทำอาหาร อันที่สองคือสั่งอาหาร สั่งอาหาร
อ่าพิธีกร ค่อนข้างจะง่วงหรือเปล่า
คือถูกต้องค่ะ
นี่
อ่ะแล้วผลคะแนนนะคะก็คือทีม A
เอาไม่ใช่
เฮ้ยเสมออะไรคะอ่ะสตาร์บอกคะแนนเขาไปค่ะ
คะแนนนะคะทีม B ชนะไปนั่นเองค่ะ
อ่าพี่บีนะคะ
ทีม B ทีม B
B นะคะชนะไปที่หกคะแนน
แต่ ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่ามีบทลงโทษให้ผู้แพ้ด้วยค่ะ
อ่ะ ใช่ทำยังไงคะ
อ่คือเรานะคะจะถ่ายภาพเป็น สามช็อต
อ่ะ
ซึ่งผู้แพ้เนี่ยต้องทำหน้าที่ตลกที่สุด
ใช่
แต่คนชนะก็คือสวย
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาตลกอ่ะไม่เอาตลกเอาน่าเกลียดเลย
ๆเฮ้ย
ช็อตแรกนะ
มาช็อตแรกเลยเริ่มเลย
สองหนึ่ง
แฟนคลับ cap ค่ะ cap cap ค่ะช็อตสอง
สาม
สองหนึ่ง
หนึ่งเฮ้ยอันนี้
สวย
มีคนแขกขี้มูกนะคะ
สวยอยู่
สามสองหนึ่งอันนี้คือน่าเกลียดอย่างคะคืออันนี้
น่ารักเหมือนเดิมไง
เออคือบ้านเราเรียกว่าน่ารักนะ โอเคนะคะ วันนี้นะคะ สนุกมากเลยถ้าอย่างนั้นนะคะ ให้พี่ๆเนี่ยช่วยฝากผลงานนะคะ แล้วก็ช่องทางการติดตามหน่อยค่ะ
ก็สามารถติดตามพวกเรานะคะ ได้ทุกช่องทางแพลตฟอร์มเลยค่ะ แค่เพียงพิมพ์ว่า N I K K O N I K K O ค่ะ แล้วก็สามารถฟังเพลงของพวกเรานะคะ ได้ทุกช่องทางสตรีมมิ่งเลยค่ะ แล้วก็ดู เอ็ม วี ของพวกเรานะคะ ได้ที่ช่อง YouTube ไอ ซี สี่สิบห้า ค่ะ
วัน
ไปติดตาม
วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่ๆ
กันได้
มาก ๆ เลยค่ะ ที่มาร่วมสนุกกับรายการของเรานะคะ
ต้องถามพี่ๆเขาว่าสนุกกับเราหรือเปล่า
สนุก
สนุกไหมคะ
หน่อย
โอเค ก็สามารถติดตามพวกเรานะคะ ได้ผ่านช่องทาง Mono ยี่สิบเก้า Music Station นะคะ ทาง Facebook Fanpage Instagram แล้วก็ TikTok นะคะ ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็กลับมาพบกับพวกเราสองคนได้ใหม่นะคะ กับแขกรับเชิญจะเป็นใครเนี่ยก็ต้องรอติดตามเลยนะคะ ในรายการ Youngster Fan Zone at ยี่สิบเก้า ค่ะ รายการที่จะเป็น safe zone ให้กับเหล่าแฟนคลับนะคะ พาเพื่อนๆ หรือว่าแฟนคลับไปพูดคุยกับศิลปิน หรือว่านักแสดงแบบ Exclusive เลยค่ะ
ใช่ค่ะ สามารถรับชมนะคะ ได้ทุกวันพุธเวลา หกโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ
ใช่ค่ะ ทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า Music Station นะคะ และทาง AIS Play กด สองศูนย์สอง ได้เลย แล้วก็ทางไลฟ์สดด้วยนะคะ
ไลฟ์สดเรามีทั้ง Facebook Fanpage แล้วก็ Instagram เลยนะ
ใช่ ค่ะ
วันนี้นะคะ สาวญี่ปุ่นของเรานะคะ ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เจอกันครั้งหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายญี่ปุ่นพูดว่าอะไรคะ อ้าว
อ่านั่นแหละ